คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น
ฟังดูน่าสนใจ แต่มีข้อแม้
รอยยิ้มที่จริงใจของคนไทย ส่งต่อความประทับใจจากรุ่นสู่รุ่น เช่นเดียวกับกาแฟเขาช่อง ที่ใส่ใจคัดสรรวัตถุดิบรังสรรค์เป็นกาแฟที่หอมกลมกล่อมในทุกมิติ เพราะความจริงใจคือการให้แต่สิ่งที่ดี เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
เมื่อกี้อ่ะมีคนเรียกฉันป้าด้วยแหละ
พอเริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาวปิดด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
แผลในปากอาจเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตเป็นอีกหนึ่งข่าวเที่ยวนะคะมีแผลในปากและลิ้นหมวยใช้ยาเป่าคอซานจินสี่กว่าส่วนแก้แผลในปากและลิ้นยาเป่าคอซานจินสี่กว่าส่วนผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ
การกินเหล้าทำให้นอนหลับไม่สนิท จนขอบตาดำเหมือนแพนด้า กินเหล้าทำให้ลงพุงเงินก็ไม่เหลือ
แล้วยังจะกินอยู่อีกเหรอ
ครับเลิกเหล้าสามเดือนเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่
เป็นคนที่มีความขยันเพียงแต่ว่าโชคไม่ค่อยดี
อยากให้ดูแลเรื่องสุขภาพของคุณเก๋
เพราะว่าเบาหวานก็เล่นตาเราไปแล้ว
หนูสวยได้ก็เพราะกินน้ำขิงพี่เซินทุกวัน
น้ำขิง
ทีเด็ดลูกดี
ใหม่วิกซอออกซี่ ว้าว กับกลิ่น Spring Fresh ขจัดคราบ ใช้แล้วชิล ลองเลย
ความดุดันไม่ได้วัดที่ภายนอกเสมอไป คนจริงไม่ต้องทำตามใคร แข็งแกร่งได้จากข้างใน Ford Ranger แกร่งจริงทุกคันดุดันทุกสถานการณ์
ดี
ผมเป็นคนจริงจังครับ ถ้าเลือกจะทำอะไรก็เต็มที่ ไม่ใช่แค่เรื่องเพลงนะ กับการแสดงกันด้วย บทต้องท่องให้เป๊ะ พอมีเธออะไรๆมันก็ดี เห็นไหมงานผมอะเรื่องเสียงนี่สำคัญเลย ไม่ว่าจะร้องเพลงหรือการแสดง เมื่อมีอาการเจ็บคอ จากการติดเชื้อในช่องปากและลำคอ นี่เลยครับดิฟแฟลมดิฟแฟลมยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอจากการติดเชื้อ เจ็บคอต้องดิฟแฟลม